118 หมู่ที่ 13 ตำบลแพง คือบ้านพักนักแสดงแชมป์หมอลำอันดับหนึ่ง ขอบคุณเจ้าภาพที่มีใจ ยังคิดถึง แชมป์หมอลำอันดับหนึ่งบัวริมบึงรุ่งลำเพลิน043 เบอร์โทรจำไว้ให้ดี 776104 โทรสอบถามกันดูก่อน มีงานครั้งใด ได้ลูกหลานมาแน่นอน มีงานครั้งใด ได้ลูกหลานมาแน่นอนโปรดรับชมกันดูก่อนบัวริมบึงรุ่งลำเพลิน โอ้ยเดนางเดนางฟังเด้อน้องละสาวงามขึ้นไหมฟังเด้อน้องละสาวงามขึ้นไหมทัศมัยทลามาแม่มนยินเสียงพินและเสียงกลองกระหน่ำเสียงพินและเสียงกลองกระหน่ำหมอลำผู้ได้ออกลีลา ยกมือดีดแข้งดีดขานี่ละลีลาของสไตล์ลำเพลิน
มีคนละเข้ามาถามข่าว มีคนละเข้ามาถามข่าว นางเอกสาวแต่งงานหรือยัง บอกให้ว่าไม่ผิดหวังที่ยังไม่แต่งเพราะแฟนยังไม่มี ปีนี้ได้มาหาลำน้ำหมูปีนี้ได้มาหาลำน้ำหมูบ่มีดอกสู่มีตั้งแต่แฟนยาคอนแคนอย่าสนใจไปเลยว่าที่น้องเปยอย่าเป็นแฟนหมอลำ
แฟนที่น้องเปยละเป็นแฟนหมอลำ
ส่วนผู้นอนหรือแฟนประจำ
ส่วนคู่นอนหรือแฟนประจำ
น้องเป็นหมอลำไม่ยังบ่ทันม
พี่เป็นหมอีลำและยังบ่ทันมี โอ้ยเดนางเดนางหันมาเข้าละสำเนาขมวลหันมาเข้าละสำเนาขมวลพระเอกลัวละพระเอกรุ่นสุคนหนุ่มนามนคนกะนิใสดีมาวันนี้ขอบคุณแฟนๆรักษาไว้หมอลำหมอแค
มาวันนี้ละขอบคุณแฟนๆรักษาไว้หมอลำหมอแค
น ช่วยกันห้องแหนคุยสานบ้านเฮา
น ช่วยกันห่วงแหนขุนสร้างบ้านเฮา
เด้อเด้ออย่าลืมเด้อเด้อเด้ออย่าลืมเด้อ
เด้ออย่าเด้อเด้อเด้ออย่าเด้อ
พี่น้อยเอ๋ยเพิ่นว่าฟังเพลงแล้วหันมาฟังลำต่อ รอบ่โดนดอกพี่น้องมาฟังเรื่องต่อในทาน ได้ยินเสียงสถานคนเขาซาหมอลำดัง บัวริมบึงรุ่งลำเพลินที่ซ้ำได้นอทาน นำนิทานเสนอสนองให้พี่น้องได้มวลได้สื่นในทองเรื่อง แก้วหน้ามา ฉากแรกขอจู่เมื่อทุกเกียรติของพี่น้องพบพอกับองค์พอพระญาสามน พร้อมกับอักเอกมหาราชินี สิออกเอ่ยเขยว่าจาว่าจะได้ม้วนๆจากทีมงานของบัวริมบึงรุ่งลำเพลินก็ได้
โอ้ยเดนางเปิดผ้ากลางเอาเสียงลำโอทรงให้ลำเพลินป่งปงฟังแล้วมวนหูสิได้หูหอดปองทั้งไปสิได้หู ได้หูหอดปองทั้งไปฟังสำเนียงเสียงใสต่อไปเท่านั้นฝากผลงานเอาเสียงลำลองจังหวะทำนองลำเพลินเชิญทานสอดประสานแห่แหนสาลนคนใดสาลือหอดสุมือคนทรงคนเสริมหอดสุมือสุมือคนทรงคนเสริมเป็นจังหวะลำเพลินดังเดิมคงไว้ ฝากเสียงลำมาน้ำคืน บัวริมบึงมาขอยืน วาดลำเพลิน นอกขับกอม พอได้เป็นยาหอม ฝากศรัทธาพี่น้อง แทนยามองบัดหาวิน มรดกสิบ่สิ้น นอ บ่สิ้น สืบสานต่อให้ยาวนานโอ้ยนา โอ้ยนอ แก้วหน้ามาคือนิทาน เรื่องที่ลำในคืนนี้ เรื่องที่ลำ ในคืน นี้ องค์มงคลกษัตริย์สร้างคลองป่างตุ่มไผ่ มีมเหสีเทียมพทีก็คือนางสุนันทา เดี๋ยวนี้มีบุตรชายหรือว่าโอรสผู้หนึ่งก็คือพระปิ่นทอง อายุ18 19ชั้นสาสิเข่าแล้วเดี๋ยวนี้พ่วงเป็นบาแวง นันทาเอ๋ย
ว่าจะได้ค่ะเสด็จพี่
ทุกเมื่อเชื่อวันองค์ปิ่นทองเคยออกมาหาพ่อกับแม่บ่ได้ขาดแต่ว่ามือนี้เฮ็ดอีหยังอยู่กับบ่ฮูเนาะยังบ่ทันได้ขึ้นมาเข้าเฝ้าเสด็จพ่อเสด็จแม่เลย
เสด็จพี่สุรนท่าได้ยินค่ะว่าพระพินทองประแลนวาวด้วยค่ะเสด็จพี่
องค์ปิ่นทองไปแลนวาว
แม่ละค่ะเสด็จพี่
ธรรมชาติของคนหนุ่มล่ะสุนันทาเอ้ยบ่เป็นหยังดอกกระสันเฮาเข้าไปพักอยู่ในทองพระโรงก่อนเนาะ รอคอยการกลับมาขององค์ปิ่นทองลูกชายของเฮากันแล้วกันเนาะ
บ่เป็นหยังดอกค่ะเสด็จพี่
พ่อแต่ว่าสำนาน ส่วนเอามี น้องเมียขวัญ เฮามาพากันไป อย่าอยู่นานเอ้ยมันซาอย่าอยู่นาน เอ้ยโอ้ยมัน ซา
และขอเชิญพระพี่ไทยไปพักผ่อนกายา ว่าละบายละขิงเดินเตือนไปนำหนอคน โก
พี่รักน้องไม่สองใจเป็นอื่นแม่งามชื่นโปรดเชื่อใจพี่เถิดนะ รักเรานั้นไม่มีวันจะล้างลาขอสัญญาจะรักกันจนวันตายเดือนหงายแจ้งหงายแจ้งแสงจันทร์ใสซองพี่ใช้ขีดหอดน้อง หอดน้องได้แลจ้องเบิงแต่จันบ้านห้างบ้านใจบ่ห้างไกลกันสุดลำพันถึงแฟนจังแม่นแสนอวอนโอ โลเลลักลวงลักหลอกโลเลลักลวงลักหลอก ขอบอกว่าพี่ไม่เคยรักแล้วอย่าได้ทำนิ่งเฉยรีบแต่งงานกันเลยให้ชื่นเชยหัวใจ ใจชายหอนชายหอนคือตอนไฟจีตกมาในปีนี้อยากมีคู่กูนอนได้แต่อ่อนวอนแม่ไปขอให้เจ้าอดสารอ พี่สิมา นอกขอน้องเออ โลเลลักลวงหลากหลอก ขอบอกว่าพี่ไม่เคย รักแล้วอย่าได้ทำนิ่งเฉยรีบแต่งงานกันเลยให้ชื่นเชยหัวใจ ใจชายหอนคือตอนไฟจีใจ ชายหอนคือตอนไฟจีตกมาในปีนี้อยากมีคู่กูนอนได้แต่อ่อนวอนแม่ไปขอให้เจ้าอดสารอ พี่สิมา นอกขอน้องเออ
รักกันสัญญามันเหมาะพี่อยู่กุดล้อบ้านแกล้งตาใส พี่บอกว่าพี่รักปักใจจะฮักสาวเชียงใหม่คนนี้มันคง ใจประสงค์จิตจำนงของน้องพออยากมีแฟนจองหนุ่มเมืองเกษตรสมบูรณ์เดมาเห็นหน้าโอ้ยพอแก้มจุนพูนเดมาเห็นหน้าโอ้ยพอแก้มจุนพูนหนุ่มเกษตรสมบูรณ์ปากช่างหวานเกินใจ เมื่อพี่ไปทำงานต่างถิ่นไปทำมาหากินอยู่เมืองระยองแดนไกล ได้ข่าวข่าวว่าพี่มีแฟนใหม่สาวน้องมองไม่น้ำตาไหลอยู่ทั้งคืน ไอ้ช่างฝืนคำสาบานกับเจ้าพ่อไอ้ลืมแล้วบ่อยู่งานเจ้าพ่อพญาแล พอเห็นหญิงใหม่หัวใจอายเปลี่ยนแปลงพอเห็นหญิงใหม่หัวใจอายเปลี่ยนแปลงวันพ่อพญาแลโปรดสงสารลูก ยังอยู่ทางพี่ผู้สาวเมืองสันสายยังคอยอายอยู่มองเก่าหากมาเศร้าตัวอาย ตัวอายถึงตายแล้วน้องมาลืม ฟ้าห้องตื้มกะยังตื้มใจหมายผู้สาวเมืองสันสาย ย้อนคิดหลายบ่ลืมได้
พี่น้องเอ๋ย เดือน11 12คอยหัวล่มว้อยบัดหนาวลวง คิดน้ำสาวผู้ว่ามีคู่ซ้อนสินอนแหลงอยู่ผู้เดียว บัดนี้หันมาเกี่ยวพระเอกหนุ่มในท้องเรือง องค์ปิ่นทองบาบาเท้าสิจาเว้าว่าจังใด รับบทโดยพระเอกหนุ่มประจำทีมงาน หนุ่มทีมอนุพล นิทานในท้องเรื่องแก้วหน้ามานำเสนอขน่อย
วันนี้ได้มาช่วยงานวันนี้ได้มาช่วยงานต้องขอขอบคุณแฟนฟังด้วยนะขอบคุณเจ้าภาพศรัทธาขอบคุณเจ้าภาพศรัทธาไปจ้างผมมาเพื่อรำในงานสุขสำราญด้วยกันทุกคนสุขสำราญด้วยกันทุกคนนั่งด้นปวดแข้งปวดขานั่งด้นปวดแข้งปวดขานั่งไปนั่งมาบ่นว่าง่วงนอนบางคนขอฟังเป็นกรบางคนขอฟังเป็นกรอดหลับอดนอนขอฟังก็เตยตัวผมก็เลยลำเต้ยให้ฟังตัวผมก็เลยลำเต้ยให้ฟังอยากดังให้มีชื่อเสียงอยากดังให้มีชื่อเสียงตัวผมลำเสียงดวงวาสนาขอเต้ยหน่อยนะคุณอาขอเต้ยหน่อยนะคุณอาเสียงวาสนาลำก่อนลำเรือทุกสิ่งทุกสิ่งต้องลองเสียงดวงทุกสิ่งทุกสิ่งต้องลองเสียงดวง หาแฟนควงนอนสอนทางไกลวังไปตอนเมทางไกลวังไปตอนเมดำแลบอกว่ายังจริงจังจริงจังจริงใจ จริงจังจริงจังจริงใจลำไปฟ้อนไปเอาใจแฟนฟังจะดีหรือว่าจะดังจะดีหรือว่าจะดังก็ให้แฟนฟังช่วยเชียร์ผมหน่อยอย่าตัดอย่าใยเชื่อไว้สักคนอย่าตัดอย่าใยเชื่อไว้สักคน
ใหม่ กาแฟพรีเพรสโซ่คอเลสเตอรอลและน้ำตาล 0% นอกจากนี้ยังมีสารสกัดจากสมุนไพรอีก 25 ชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกาย
คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ที่หมายเลข 089 200 9988
ถ้าคุณรักตัวเอง คุณจะหลงรักพรีเพรสโซ่